สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลินดาพาลุยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ มื้อนี้ก็กรีดยางเพิ่งแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาตอนเที่ยงจ้ะ มาลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าเฮาสิมานบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะ กดกระดิ่งให้นำค่ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ จ้ะมาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปหาเห็ดตอนช่วงเที่ยงนะจ้ะ มาลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าสิมานบ่ มื้อนี้ก็มากันหาคนเด้อจ้ะ จ้ะมาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง พี่น้อง มาหากับพ่อได้จ้ะ เห็ดนาแดงงามๆจ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกมันเด้อค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกมันเฮาเด้อค่ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันต่อค่ะว่าสิได้บ่มื้อนี้ สิได้พ่อแกงบ่จ้ะมาเบิ่งเด้อค่ะ เอาเห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึงงามๆจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง ปาดพี่น้อง พ่อเห็ดจ้ะ สองดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ เก็บก่อนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ว่าสิย้ายดอยใหม่จ้ะ มันนี่ก็บ่พอจ้ะดอยนี่ ปาดพี่น้องพอเห็ดระโงกเด้อจ้ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง จ้ะมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกกำลังงามจ้ะ พอดอกเดียวได้จ้ะพี่น้อง พอดอกเดียวได้จ้ะ เห็ดหน้าเหล็กด้วยจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกงามๆพี่น้อง ปาดสองดอก เห็ดระโงกน้ำจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งด้วยจ้ะ โอ้ยงามเลยดีจ้ะ ดอกแข็งๆเลยจ้ะพี่น้อง ขอเป็นโมงเลยจ้ะ ดอกงามเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ระโงกไข่หนึ่งจ้ะ โอ้ยมันเป็นไข่หนึ่งนะจ้ะพี่น้อง สามไข่โลดจ้ะ หมานหมานหมานจ้ะ หมุนกันยาวๆพี่น้อง พาพี่น้องพอเห็ดละโงกเลือกอีกจ้ะ ดอกนึงงามๆจ้ะพี่น้อง มาดอยใหม่อีกจ้ะมันนี่ มันก็ไม่เคยมาจ้ะดอยนี่ นี่ก็ครั้งแรกนะจ้ะ นี่ก็เปลี่ยนดอยใหม่จ้ะ ขอเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะกำลังเป็นไข่งามๆพี่น้อง มันนี่ก็มานำกันหลายคนเลยจ้ะ มันนี่ก็มานำย่าอีกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง หัวกับพ่อเลยจ้ะ อุ้ย เห็ดละโงกเลยจ้ะพี่น้อง ไปเก็บน้ำกันจ้ะ ไข่เห็ดละโงกงามๆพี่น้อง เออ พ่ออยู่ เห็ดละโงกจ้ะ ละโงกขาวดอกนึงนะจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ ขาเริ่มเปื่อยพี่น้อง หอยกินจ้ะ ขอเห็ดแดงให้จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แบบอยู่ใกล้กันเลยจ้ะพี่น้อง ป้าพี่น้องพ้อเห็ดแดงนะจ้ะ ป้าพี่น้องงามงาม กำลังเริ่มขึ้นแล้วจ้ะ จ้ะมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มบ่ายโมงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็ช่วงบ่ายแล้วค่ะ ป้าพี่น้อง พอเห็นแต่ไกลแล้วจ้ะเห็ดระโงกเหลืองจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ มันแล้วแต่ดอยเด้อพี่น้องบางดอยก็ดอกใหญ่ๆจ้ะ ดอยนี่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ พ้อเห็ดนาแลเลยจ้ะพี่น้อง เป็นหมู่เลยจ้ะ สามดอกจ้ะ โอ้กำลังงามๆจ้ะพี่น้อง วานเพิ่นได้หลายจ้ะมาดอยนี่ก็เลยมาจ้ะมื้อนี้ เห็นคนอยู่บ้านเขามาหาจ้ะ อืมกำลังเป็นตุ่มน้อยๆก็มีนะจ้ะนี่ เอาบ่ได้เลยจ้ะเอาสามดอกนี่แหละจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ หมู่เดียวกันนะคะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดนาแลค่ะอู้ยน้อยๆหลายเลยจ้ะ ที่เลือกเอาอันใดเอาได้เลยจ้ะ นาแลกำลังงามๆจ้ะพี่น้อง ขึ้นน้อยๆเต็มอยู่จ้ะ มื้ออื่นก็สิหลายจ้ะ พี่น้อง พ้อเห็ดระโงกด้วยจ้ะสองดอกจ้ะ งามๆเลยจ้ะ เก็บก่อนได้จ้ะพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เห็ดระโงกจ้ะ ใหญ่ส่ำส่ำกำปั้นเลยจ้ะ อันนี้ก็แมงจอด แมงเจาะกินนะคะจ้ะข้างใน สองไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดนาแดจ้าดอกนึงจ้ะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดแดงด้วยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ ป๊าดพี่น้อง เห็ดแดงสามดอกสี่ดอกเลยจ้ะเป็นหมู่ได้พี่น้อง งามงามจ้ะ โอ้งามไม่ดีจ้ะพี่น้อง เก็บนำกันเลยจ้ะ ป๊าดเห็ดแดงกันนะ ดอกก็ใหญ่จ้ะแต่ว่าก็แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง เอามาแกงแรงจ้ะ มันนี่ก็มาหาเห็ดช่วงบ่ายจ้ะมาแกงตอนแรงจ้ะ ปาดปาดปาดพี่น้อง
ไม่ได้ถ่ายหรือเปล่าถ่ายหรอ
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ
ถ่ายดูท่านเรื่อยๆ
แปดดอกเลยจ้ะพี่น้อง
งาม
งามๆเลยจ้ะ โอ้
ช้อนเนาะ
อ่อนต้อนหลายจ้ะพี่น้อง ปาดมาเก็บ
เหลืองหมูหนึ่งค่ะ
มาเก็บน้ำกันจ้ะพี่น้อง อือ
เอ้ย
มีแต่ดอกงามๆไซส์เดียวเลยวันนี้เนาะ
อืม เออกำลังแบบ
กำลัง
พอดีเนาะออกจากพออ่อมไม่ไม่
อืม
งามค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาบ่ได้มากับบ่าวรถเนาะก็เลยว่าโอ้บ่ถ่ายคลิปดอกมื้อนี้ ให้ลินดาเล่าถ่ายค่ะ
อืม
ไง หมู่หนึ่ง
มึงพี่น้อง อืม แปดดอกก็หล่น
<laughs> มามา นำมา
อู้พี่น้องมึงนะ
นำมาพี่นำมาพี่
อืม
จุ่มกันอยู่หลดเนาะ พอจักสิบหมู่เนี่ยเอ้ย
เหลือตามเลยจ้ะพี่น้อง
เออเหลือตาส่งได้บ่ ไปไปมาพี่มาเอาพี่อีกนำมา
ไปไป เอา เดี๋ยวด้วยจ้ะพี่น้อง
ไง เฮ้ย
อู้
งามเนาะเฮ็ดเนาะ
สงสัยสิเอิดสงสัยทางพุ่นเขาเก็บแล้วเนาะเหลือทางนี้เนาะ
เออทางนี้ยังยังอยู่
ทางนี้ยังคนท่านได้เก็บจ้ะพี่น้อง อู้ยเบิ่งนะ หลายค่ะ
เฮ็ดงามเด้
เฮ้ย งามคือคนแต่พี่น้องเอ้ยเห็ดกันเลย
เออกำลังว่า แม่งแม่งกัน
เอาเอาเอา บาดอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะพี่น้อง
ท่านได้เปิดหาหมู่
ต้นไม้มันบังจ้ะ
อืมงัดบ่หมด
มึงนะ
อ่ะ
เอ้ย
ตัดมันค่อยสิเอาใส่ ตัดหรอ
บา
สิให้ดินมันแตก
ด
ดินกำลังแตกขึ้นไหมไข่ไหม
ฮะ
อืม
อืม เห็ดกอบ่
เห็ดกอเขียว
อู้ใหญ่ดีพี่น้อง
งามคักค่ะ
เบิ่งคือเห็ดบานเนาะใหญ่คัก
เห็ดตาแม่ใหญ่คือคนหมานกว่าหมู่
จ้ะลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง
ไปไปหมู่นี้ละ เดี๋ยวค่อยส่งดูนะ
ป้าพี่น้องพอเห็ดละโงกอีกจ้ะ ละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง หาดอกเลยจ้ะ จ้ะมาเก็บน้ำกันจ้ะพี่น้อง งามจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ ดอกว่าใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง นี่ก็มานำช่องอีสานพาลุยลุยทุกไม้จ้ะ หาดอกนำกันเด้อจ้ะ เจ้า เห็ดระโงกเหลืองห้าดอก
เฮ็ดหยัง
เห็ดระโงกเหลืองเจ้า
เฮ็ดผู้ข้างตั้งเป็นตั้งเลยเป็นป้า เฮ็ดหยังใหญ่
<laughs>
นั่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดตัวนั่นในเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ด เบิ่งก่อนเฮ็ดหยัง นี่เอา
ก็มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ปานใดจ้ะพี่น้อง
ไปแต่กินวะผมหยัง
ถ้าช่วงบ่ายก็
อุ้ยสาธุเอา
คนมาหลายแล้วจ้ะมาหลายรอบ ช่วงเช้าก็สิพอแหน่จ้ะ
เจ้าเข้าไปกินบ่ ฮะบ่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 กิน ดอกไม่หันไหม บ่เอาใส่แล้ว
กำลังขึ้นก็มีเด้อพี่น้อง ยังน้อยอยู่จ้ะ เผิงหางนกยูงจ้ะ ป๊าดคักอีหลีพี่น้อง พ่ออีแม่เอ้ย เห็ดเผิงดอกหนึงจ้ะ นี่เห็ดแดงนะคะพี่น้อง เห็ดแดงดอกใหญ่จ้ะ อุ้ยบ่คิดว่าสิพอเลยจ้ะ ปกติที่เกิดน้ำน้อยใหญ่จ้ะมื้อนี้ก็ พอพอดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาได้มา มื้อนี้ก็มาดอย ใกล้บ้านนะคะพี่น้อง พอเห็ดแดงใหญ่จ้ะ จ้ะมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่ แต่ว่าดอกเดียวเลยจ้ะ ไปตำป่นจ้ะปิ้งตำป่นแซ่บจ้ะ ใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้อง พอได้เติมกันสักหน่อย เห็ดเผิงก็พอจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกับเห็ดแดงใหญ่จ้ะ พอเห็ดแดงอีกจ้ะดอกนึง ดอกเดียวได้จ้ะพี่น้อง
เป็นเส้นเลือดดิ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ผลงานของเฮาก็ได้เท่านี้ละจ้ะ เห็ดระโงกเห็ด แดงเห็ดหยังมีเบิดทุกอย่างเลยจ้ะมื้อนี้
อันนี้ไม่ปูดขึ้นมาอีกวะ
มื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ไม่ปูดขึ้นมาอีกวะ
ภูมิใจหลายค่ะมื้อนี้ได้เห็ดแดงใหญ่จ้ะ มื้อนี้ก็พอได้แกงแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ว่าจะขอลาพี่น้องแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสำหรับการรับชมค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาก่อนจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ